เห็นไหม เห็นเนาะ เห็นไหมคะน้องๆขา ฮะ อะไรนะ อ๋อเมื่อเช้าเหรอกูไปนั่นน่ะ ไปกับลูกกับหลานนะเอาไอ้เหลนน่ะไปสมัครเรียน อืม เข้าสหศาสตร์ เทอมหนึ่งเหรอ เกือบสองหมื่นอ่ะเพราะว่า มันสอนไอ้นั่นไงไอ้ อะไรวะสอนวิชาหลักวิชาแบบฝรั่งนะอะไรวะ <laughs> เอานานาชาติเออมันสอนหลักวิชานานาชาติหมดเลยเออดีอ่ะ เออเห็นที่ครูเขาอธิบายมาอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาจะให้ทั้งหมอทั้งเอ่อ อะไรนักสังคมสงเคราะห์อะไรไม่รู้คือเข้ามาคุยกับเด็กอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ให้เด็กมันเครียดเลยคือเขาดูแลดีอ่ะดูแล้วนะ เฉพาะค่าเทอมนะเกือบสองหมื่น ขาดไม่กี่บาท ยังไม่ได้ไม่รวมเสื้อผ้าไม่รวมหนังสือไม่รวมอุปกรณ์อย่างอื่นที่ก็เบ็ดเสร็จแล้วก็หนักเกือบสี่หมื่นนะมั้งเพราะว่ามันเป็นโรงเรียนนานาชาติอะนะ เออใช่ ให้เรียนนี่ เออเพราะว่ามันมันเรียนหลักสูตรนานาชาติมาตั้งแต่ต้นแล้วไง แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาอยู่โรงเรียนรัฐหรือโรงเรียนหลวงเนี่ยก็ไม่รู้กลัวกลัวว่าเออเขาจะนี่ก็แค่มสามให้ไหมเดี๋ยวพอจบแล้วจะให้ต่อสายอาชีพ ใช่ใช่โอ้อีนางเดี๋ยวค่อยคุยกูอัดคลิปอยู่ ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้ก็ มาพบมาเจอป้าวันหลังหวยออกไปหนึ่งวันแล้วเพราะว่าเมื่อวานป้าวันไม่ว่างค่ะ <laughs> ดีใจไม่ใช่ว่าดีใจจนลืมนะ ไม่ว่างจริงๆเมื่อวานติดงานโอ้ยลุงตุงนังนะ <laughs> ดีใจก็ดีใจติดงานก็ติดงานเนาะก็เมื่อคืนกลับมาถึงบ้านก็ อู้กี่โมงฮะ ป้าวันกลับมาถึงบ้านสิบเอ็ดโมงนะกลับมาถึงบ้านสิบเอ็ดโมงกว่าป้าวันจะมาทำเลขลงในกลุ่มอ่า แนวทางต่างประเทศอะเนาะทั้งหุ้นทั้งอะไรกว่าจะเสร็จกว่าจะทำนู่นทำนี่เกือบตีสี่อะเมื่อคืนป้าวันนอนเนาะ เมื่อเช้าก็ตื่นสายมาก <laughs> นะวันนี้ก็โอเค วันนี้กลับเช้าก็เลยอ่า ว่างก็เลยเอาผลงานในกลุ่มหวยซองรัฐบาลมาให้น้องๆดู อ่าไม่ว่าจะเป็นน้องๆหน้า หน้าช่องอ่ะเนาะเอามาโชว์ให้น้องๆหน้าช่องเพราะว่าน้องๆในกลุ่มน่ะเห็นแล้วแหละนะเออก็ก่อนอื่นป้าวันก็ต้องดีใจขอแสดงความดีใจกับน้องๆในกลุ่มทุกทุกคนเนาะเพราะว่างวดนี้เราก็ได้กันสองเด้งเนาะเออได้บนได้ล่างแล้วชุดเน้นด้วยนะได้ชุดเน้นๆกันนะถ้าถามป้าวันได้เยอะป้าวันได้เยอะมากงวดนี้นะ เพราะว่า ชุดสรุปชุดสุดท้ายป้าวันเน้นให้สองชุดเนาะเน้นให้หนึ่งห้ากับสามหกเนาะป้าวันก็อัดเต็มสปีด เพราะว่าสามหกเนี่ยป้าวันชอบมากอืมชอบจริงๆป้าวันชอบสามหกงวดนี้ป้าวันซื้อตั้งแต่ป้าวันยังอ่าไม่ได้ไม่ได้ทำสูตรอ่ะอืมพอ หวยออกสองวันเงี้ยในบ้านที่ป้าวันซื้ออยู่เขาก็เปิดแล้วใช่ไหมสองวันนี้เขาเปิดรับแล้วป้าวันก็เข้าไปอัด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 ไว้เนาะเออนะ ไปอัดไว้พอ วันที่สรุปหวยซองที่สองใช่ไหมป้าวันอุ้ยมันมาสามหกเลยนี่หว่าอัดเข้าไปอีกก็ได้เยอะมากสามสองก็ได้เยอะเพราะว่าเลขมันชนเนาะงวดนี้เนาะเลขเข้าโอเคเลยผ่านเลยเพราะว่างวดก่อนนั้นป้าวัน ขาดทุนเลขวิ่งไปถูกเก้าเก้าเก้าสี่ก็ไม่เยอะแต่ว่าขาดทุนเลขวิ่งแต่ว่างวดเนี้ยเลขวิ่งนั้นถามว่าขาดทุนไม่ขาดค่ะเพราะว่ามันมันมันมาได้คืนกับสองตัวเนาะเพราะว่ามันเด้งล่างบนเนาะเนาะอืมแต่ว่าเลขวิ่งนั้นป้าวันเน้นไม่ถูกค่ะนะเน้นผิดตัว <laughs> ก็โอเคค่ะได้คืนหมดละก็กำไรค่ะกำไรเนาะเพราะว่าซื้อ ซื้อหลายครั้งอ่ะอืมซื้อแบบบ้าๆบอๆเนี่ยเห็นไหมคะน้องๆขาอันนี้ก็จะเป็นซองไทยเลเนาะ <coughs> ซองที่หนึ่งบนนะเขาให้มาไอ้แปดกับสามทีนี้ป้าวันนี้ ชอบแปดนั้นสามนี่ก็ชอบแต่ลังเลอยู่ไง ว่าจะเอาสามหรือเอาแปดเดียวแต่ว่าแปดมันชนในสูตรป้าเยอะป้าก็เลยเน้นให้แปดเนาะอ่าอันหนึ่งเนี่ยป้าวันชอบมากนี่เออสองนี่ไม่ชอบนะงวดที่ผ่านมาเนี่ยโอ้เนี่ยทุกทีป้าวันก็จะเขียนบอกตรงนี้เนาะน้องๆลงอ่าระวังสีเลขนี้จะมาด้วยกันแต่งวดนี้ป้าวันไม่ได้เขียนไงมาด้วยกันเห็นไหมตรงๆเลยเนาะสามสองเห็นไหมโอ้เนาะ พอพอเราเผลอเนี่ยมันมาแล้วเห็นไหม พอเราเผลอมาทันทีเลย เออ นะ เนี่ยไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยป้าวันเนี่ยโอ้โหชอบมากน้องๆขารู้ไหมนี่ เฮ้ยป้าวัน เชื่อไหมป้าวันซื้อนะ หกหกสามนะป้าวันซื้อหกหกสามมันออกห้าหกสามเนาะ อุ้ยป้าวันอัดเยอะมากสามตัวป้าวันชอบที่ชอบงวดที่ผ่านมาเนี่ยชอบหกสามชอบเยอะจริงๆอืม นะ โอ้ ห้าห้ากับศูนย์นี่ก็คือตัวเดียวกันน่ะเนาะมันคือตัวแทนกันน่ะความจริงใส่ศูนย์เข้าไปน่าจะใส่ห้าด้วยเนาะเออเนี่ยห้าตรงนี้ก็ไม่ใส่เนาะเนี่ยตุ่มเออ ก็ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เนาะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเลขติดนะคะเลขติดค่ะเนี่ยเห็นไหมดูล่ะน้องดูนะงวดนี้เลขป้าวันเห็นไหมมาด้วยกันเลยเห็นไหมนะ สามตัวมาด้วยกันนี่เลขติดป้าวัน อืม เลขติดนี่ อันนี้อันนี้อันนี้ชุดบนนี่นะชุดที่ให้ก่อนนี่ไม่เข้านะไม่เข้าอ่าไปเข้าชุดสรุป ชุดสรุปอ่าซองที่สองค่ะเข้าสามหกเนาะอ่าอันนี้ชุดล่างค่ะชุดล่างเนาะก็เข้าได้อยู่ที่สองสามนะคะได้ที่สองสามน้องๆเห็นไหมเนี่ยสามตัวเลขติดป้าวันอะเออมาด้วยกันนะดูนะ นะ อืมอันนี้ก็ตรงๆเห็นไหมสรุปหกชุดไม่ใช่แค่นี้นะไอ้สามสองเนี่ยป้าวันมีหลายชุดนะ อืมอันนี้ออมสินเอ้ยธกส ธกสนี่ป้าก็ได้เก้าหนึ่งนี่นะนี่ก็ได้เก้าหนึ่งนี่สามร้อยเนาะสามร้อยเอ่อซื้อในบ้านมันก็สามหมื่นเนาะสามหมื่นเออป้าซื้อตัวสามร้อยสามร้อย นะก็ได้เนี่ยเออ <laughs> ก็ได้อยู่ <laughs> เนี่ยเห็นไหม อันนี้เลขชุดพิเศษอืมมันไม่มาด้วยกันก็ไม่เป็นไรอืมนะ นี่ อันเดียนี่นี่เห็นไหมเนี่ยนี่นี่สี่เลขนี้ระวังมาด้วยกันมาจริงๆเห็นไหมสองสามเห็นไหม สองสามหกสามเห็นไหมเด้งเด้งคู่แฝดมาเลยเห็นไหมเนี่ย เลขนี้นะพอพอเราเผลอเนี่ยคือมันจะมาปุ๊บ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 อืมนะ สองเด้งเนี่ยชุดนี้นะป้าวันก็ซื้อนะ ชุดล่างนี้ป้าวันก็ซื้อนะ อืมพอป้าวันทำเสร็จนะป้าวันก็จิ้มจุดจุดถ้าไม่จิ้มก็โทรสั่งฮะนี่ก็ซื้อนะชุดนี้ป้าวันก็ซื้อคือซื้อแบบมั่วมากป้าวันอืมทุกทีเลยเวลาป้าวันซื้อเลขมั่วนะป้าวันจะถูกนี่อ่าอันนี้ป้าวันก็จะเอามาเทียบเนาะยี่สิบห้าชุดล่างเห็นไหมป้าวันเทียบออกมาก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกชุดเห็นไหมหกชุดนี้เฉพาะล่างเท่านั้นน่ะเออป้าวันก็ซื้อนะชุดนี้ก็ซื้อชุดนั้นก็ซื้อมาชุดนี้อีกชุดนี้ป้าวันก็จับเห็นไหมป้าวันก็บอกว่าป้าซื้อชุดนี้ค่ะเห็นไหม เนี่ยตรงฮะอ่านี่ตรงเห็นไหมนี่ก็ตรงกันเห็นไหมนี่ตรงนี่ตรงอ่านี่ตรงนี่ตรงเนี่ยป้าก็ซื้อนี่อีกหกชุดนะ ได้ละไอไอสองสามสามสองนี่ก็ได้ได้ไปสามสามชุดแล้วเนาะเออ มั่วมากป้าวันซื้อเลขอ่ะเนี่ยน้องๆเห็นไหม นี่ ดูเลขป้าวันจับชนนี่แตกสามตัวสองตัวบนล่างกระจัดกระจายเลยเห็นไหมดูนะอันนี้เห็นไหม เออแล้วงวดนี้นะไอไอหลักสิบป้าวันเนี่ยมาจากตัวนี้มานี่เนาะ อืม ชนอยู่ที่สอง นี่หนึ่งสองชนเนี่ยเห็นไหม ชนหนึ่งสองเห็นไหมหลักสิบเห็นไหมเออมันแต่ว่ามันลงหลักหน่วยนะเนี่ยเห็นไหมสามตัวแตกกระจายหมดเลยอืม สูตรป้าวันนะ อืม สูตรป้าวันก็โอ้โหสุดยอดนะเนี่ยเออเนี่ยชุดพระเอกแล้วมันก็ได้มีสองมาเนาะเข้าสองเนาะ เออเนี่ยเห็นไหม อันนี้ อันนี้เลขลาฮิมเข้าสองกับหกเลขป้าวันก็อ่าเข้าสามกับหกเนาะนี่สีเลขนี้ระวังเห็นไหมอันนี้ก็สามหกเนาะทักษาเราเนาะอืมเนี่ยเลขที่สรุปแล้วเลขสรุปแล้วเห็นไหมแตกสามตัวสองตัวแตกกระจายเลยนะ เออเห็นไหม นะ แตกเยอะนี่อันนี้ก็สามตัวนะ อืม อืมไงอ่ะ เนี่ย อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นอ่าสูตรเทียบเลขเนาะสูตรเนี้ยจะแม่นมากในสูตรนี้นะน้องๆค่ะสูตรบนนี่สูตรลาวทำบนนี่ สูตรที่หนึ่งอันนี้สูตรที่หนึ่งนี่ จะแม่นมากถ้าไม่มาล่างก็บนไม่มาบนก็ล่างนี่ชุดสูตรนี้นะน้องๆดูไว้นะชุดที่หนึ่งสูตรทำลาวนี่นะคะน้องๆค่ะ ชุดเนี้ยแม่นฮะพออันนี้นะพอวัน จับมาชนใช่ไหมจับชนจับชนอ่าอันนี้ที่เหลือเห็นไหมพอป้าวันจับมาที่เหลือเอ้ยมันมาตรงกับเลขที่เราชอบนี่ว่าป้าวันก็เลยจับใส่ที่นี่แต่จริงๆแล้วอันนี้ป้าวันตั้งใจใส่ให้อยู่แล้วไอ้สามหกเนี่ยนะเพราะว่าป้าวันดูจากอ่า อีกสูตรหนึ่งเนาะอีกสูตรหนึ่งเพราะว่าอีกสูตรนะป้าวันรู้แล้วว่าหกนี่ต้องมาบนแน่แต่เหลืออีกตัวป้าวันจะเอาตัวอะไรใส่ อ่าพอมาอันเนี้ยจับตรงนี้ตรงนี้เสร็จเอ้ยหกมันชนใช่ไหมแล้วถึงก็เออมาสามแล้วก็สูตรไอ้นู่นน่ะเนาะมันมาชนหกแล้วป้าวันก็จับมาชนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอันนี้มันมาได้ทั้งล่างทั้งบนเนาะสูตรสูตรอันเนี้ยมันมาได้ทั้งล่างทั้งบนป้าวันจับใส่ดูเฮ้ยมันมีหกสามหกนี่หว่าป้าวันก็เลยสามหกใส่เลยจริงๆสามหกนี่ป้าวันซื้อกอดแล้วป้าวันชอบมากนี่ เนี่ยอืมนะ ชอบจริงๆนี่ ก็จัดโอ้โหแค่สองชุดเห็นไหมป้าวันวงกลมให้อ่ะคือชุดสรุปอ่ะเนาะ ป้าวันวงกลมสองชุดป้าวันอัดแบบอือหือแล้วเลขมันชอบด้วยเนาะก็ งวดนี้โอเค เออก็น้องๆในกลุ่มก็ได้กันทุกคนเนาะได้กันทุกคนเนาะ ป้าวันก็ดีใจกับน้องๆด้วยเนาะยังไงก็น้องๆบางคนก็บอกป้าหนูขาดทุนหนูซื้อตอนแรกที่หนูชอบก็ไม่เป็นไรค่ะเอาใหม่เนาะยังไงก็น้องๆในกลุ่มน่ะเช็คดูหน่อยนะคะว่าเออเลขตัวไหนที่มันชนกันที่ป้าวันทำอ่าจับชนกันแล้วตรงกันแล้วเนี่ยเราก็เน้นตรงนั้นเหมือนอย่างชุดล่างเนี่ยที่ป้าวันเน้นให้เนาะล่างมันเฉพาะล่างเหมือนป้าวันเอามาเทียบกับยี่สิบห้าชุดใช่ไหมเนี่ยแบบเนี้ย
ก็มี มีกามา
เนี่ย
อ่าไปตัวมา
เนี่ยมันมันชนกับล่างมันชนกับยี่สิบห้าชุดล่างใช่ไหมเนี่ย
เปิดแล้วซ้ำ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 
เนี่ย <coughs> น้องๆก็เน้นล่างค่ะเน้นล่างให้เยอะๆนะคะให้เน้นล่างค่ะนะเออมันก็แค่หกชุดล่างหกชุดนี้มันก็ไม่เยอะใช่ไหม นะ ว้ายมาตักไหนหน้ามอมเมียมหมดเลยไปก่อนลูกยายยายอัดคลิปก่อนนะเขาชอบเลย เออเดี๋ยวจะตั้งช่องให้ละเอาไหม ฮะ <laughs> นะ ก็ยังไงก็น้องๆเช็คดูหน่อยเนาะซื้อเลขเนี่ย บางทีเนี่ยเราไม่มีดวงรู้ไหมเราอาศัยคนเยอะๆเนี่ยคือดวงเยอะๆรวมรวมกันเหมือนอย่างกับเราไม่มีดวงเนี่ยพอดวงเราเยอะๆรวมกันเนี่ยมันก็เป็นพลังขึ้นมารู้ไหมเหมือนบางทีเราคิดไม่ถูกแต่ว่าเพื่อนอ่ะดวงดีอ่ะเขาก็จะหนุนดวงเราอย่างเงี้ยก็เหมือนอย่างป้าวันเน้นให้อย่างเงี้ยน้องๆในกลุ่มเขาก็จะเอาซื้อใช่ไหมอืมนะน้องๆก็เอาตามเนี้ยนะตามที่ป้าวันเน้นให้คัดให้เนาะ ก็จะได้ค่ะยังไงก็ อ่า ป้าวันก็ดีใจอ่ะเนาะดีใจกับน้องๆทุกคนเนาะเดี๋ยวยังไงก็งวดหน้าเรารวยกันต่ออีกนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็เนาะลำบากมากหลายๆคนเนาะโรงงานก็ปิดกันโครมครามโครมครามนะ หาดใหญ่ภาคใต้เนี่ยก็ปิดกันแบบสนั่นหวั่นไหวเลยโรงงานอ่ะคนก็ตกงานกันเยอะน้องๆเอ้ยอืม ก็ได้มาก็ ใช้ประหยัดหน่อยเนาะก็เหมือนอย่างน้องๆในกลุ่ม ต่างประเทศก็เช่นกันเนาะ
มานี่มาเร็ว ไม่ม่วงกับมีข้าวมา
ป้าวันก็อยากจะแนะนำเนาะเหมือนอย่างกับน้องๆได้แล้วเนี่ยเอ่อเหมือนอย่างกับน้องๆไปหุ้นจีนอย่างเงี้ยนะ ถ้าใครถนัดหุ้นจีนก็ไปหุ้นค่ะไปหุ้นจีนเสร็จแล้วถ้าเราได้เราก็หยุดพรุ่งนี้เอาใหม่นะพอเราพอให้อ่ามันเราพอให้ให้ได้อะให้ได้ค่ากับข้าวแต่ละวันเนาะเพราะว่าเอ่อเหมือนเลขรายวันเนี่ยถ้าถามว่าจะให้เรารวยเป็นก้อนมันมันมัน มันไม่รวยอ่ะถ้าเลขรายวันอ่ะเนาะเพราะว่าเราไม่กล้าทุ่มเยอะอ่ะเนาะ อืมเราไม่กล้าทุ่มนั้น เอไม่เท่าทำงานอยู่อ่ะลูก
มานี่มาเร็ว
ไปออกไปหาไปหาพ่อบ่าวก่อนไปเดี๋ยวให้แม่เท่าทำงานแป๊บ อ่ะ ไป ไปเดี๋ยวค่อยมานะอ่ะไป นะคะ ก็ พอได้แล้วเราก็หยุดเนาะให้ได้ค่ากับข้าววันละสี่ห้าร้อย ก็ยังไงก็ให้ได้ทุกวันน่ะเนาะอืมอย่างน้อยๆเราได้มาสักสี่ห้าร้อยเนี่ยก็คือมันช่วยได้ช่วยได้อะนะอย่างน้อยๆก็ได้ค่ากับข้าวไปวันต่อวันพรุ่งนี้เราเอาใหม่ได้แล้วให้หยุดไม่ต้องไปต่อ ถ้าเราไปต่อเนี่ยก็คือมันดูดกลับไปหมดอะเนาะไม่ว่าน้องๆจะอยู่หน้าช่องหรือว่าอ่าอยู่ในกลุ่มต่างประเทศป้าก็เช่นกันเนาะ อืม ไม่ว่าแนวทางไหนอะนะ ต่อให้แอดมินอะเก่งขนาดไหนนะเลขเนี่ยมันจะไม่มาไม่ไม่มาทุกแนวทางหรอก เกิดมันมาสักสองแนวทางอีกสักแนวทางที่สามเนี่ยคือเขาต้องหลุดนะคะน้องๆขามันอย่างป้าวันเนี่ยป้าวันไปเลขต่างประเทศใช่ไหมป้าวันชอบไปแต่จีนป้าวันจะไปจีนปกติค่ะนะคะ ถามว่าป้าวันไปจีน วี ไอ พี ไหมน้อยมากค่ะป้าวันไปแต่จีนปกติถ้าเช้าไม่มาก็คือบ่ายมาได้ป้าวันก็หยุดค่ะนะคะถ้าป้าวันไปหุ้นเนาะป้าวันก็หาค่ากับข้าวอะหาค่ากับข้าวกินกับลูกกับหลานกินกับเหลนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม ถ้าว่างนะคะป้าว่างป้าวันก็หารายได้ค่ะแต่ถ้าไม่ว่างก็ไม่ได้เล่นค่ะไม่ได้เข้าไปซื้อเนาะอืมงานเยอะค่ะนะคะ ก็มันอย่างรัฐบาลเนี่ย ที่ป้าวัน ถูกเยอะอะไรเยอะคือป้าวันเนี่ยมันเล่นมานานแล้วเนาะโหห้าหกสิบปีได้แล้วมั้งป้าวันอ่าซื้อหวยรัฐบาลเนี่ย คือ มันได้กำไรจนว่า ทุนอ่ะมันเก็บไปตั้งไม่รู้กี่สิบปีแล้วเนาะตอนนี้ก็กำไรอ่ะถ้าเวลาเสียไปถามป้าวันว่าเสียดายไหมก็ไม่เสียดายค่ะเพราะว่าป้าวันก็กำไรต่อกำไรอ่ะเนาะเหมือนอย่างน้องๆที่ว่าอืมได้มาทุนไม่เยอะแล้วก็กันไว้อย่าซื้อเยอะซื้อพอ ประมาณเนาะพอให้ได้ค่า ให้ได้เก็บอ่ะนะอย่างน้อยๆก็สิบห้าวัน ครั้งหนึ่งอ่าเหมือนอย่างน้องๆได้ร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็ดูด้วยอย่าซื้อจนเกินทุนอ่ะนะ เออป้าวันก็อยากจะแนะนำเนาะให้ซื้อในบ้านอ่ะมันได้เยอะเหมือนถ้าในบ้านเนี่ยเราได้หมื่นหนึ่งอ่ะอืมนะเราซื้อไปแค่ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมแต่เราได้เป็นหมื่นเนี่ยก็คือเราได้กำไรเยอะแต่ถ้าซื้อนอกบ้านนะมันได้แค่หกร้อยเจ็ดร้อยใช่ไหม คือมันไม่หลุดทุนเราไงถึงได้มาก็ได้กำไรไม่กี่พันเนาะถ้าหักทุนหักอะไรแล้วบ่เนาะอืม ก็ป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเนาะยังไงน้องๆก็ประหยัดกันหน่อยนะใครที่ มีงานก็ให้เกาะให้กอดงานไว้ให้แน่นๆนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยงานเนี่ยแค่เขาประกาศรับสมัครรับแค่คนเดียวคนไปสมัครเป็นร้อยค่ะนะคะ คือคนตกงานเยอะเงียบเหงาแม่คมแม่ค้าก็เลิกขายเลิกกิจการกันวุ่นวายไปหมดปิดกันละเนระนาดเนาะ เออ โรงงมโรงงานก็ปิดกันละนาวหมดหาดใหญ่นี่ก็ปิดตั้งแต่ตั้งแต่หาดใหญ่จนถึงเนาะจนถึงอ่าด่านมาเลที่มีโรงงานอ่ะนะคือทยอยปิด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 คนตกงานเยอะมากอืมนะ พวกต่างชาติก็โอ้โหเข้ามาหากินแข่งกับคนไทยขายของกันวุ่นวายไปหมดพม่าอืม นะ ลำบากหน่อยยังไงก็ใช้เงินใช้ทองอะไรกันก็ประหยัดหน่อยนะคะก็ป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะยังไงก็ อ่างวดหน้ารวยต่อค่ะนะคะก็ป้าวันเลขออกแล้วหลังเลขออกแล้วป้าวันก็เปิดรับแล้วนะคะเปิดรับแล้วค่ะนะคะเพราะว่าเต็มห้าสิบคนเนี่ยคือป้าวันก็จะปิดรับทันทีนะคะเพราะว่าป้าวัน ไม่เอาเยอะค่ะถ้าเอาเยอะเนี่ยคือป้าวันดูแลไม่ทั่วถึงเนาะบางทีน้องๆคอมเมนต์เข้ามาสอบถามอะไรอย่างเงี้ยก็คือป้าวันตอบไม่ทันนะคะนะคะ ก็ยังไงก็ รวยกันต่อนะคะก็ป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ